สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมหนูนาบงกฎศรีมังคระนะคะ วันนี้คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ก็เข้าสู่รายการจากธรรมสถานจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ และตอนนี้ค่ะทุกท่านอยู่ที่สวนรมณียา ธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 วัดพระราม 9 กาญจนาภิเษกนะคะ อยู่กับพระเดชพระคุณพระราชญาณกวีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระราม 9 กาญจนาภิเษกค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะ
ขอเจริญพร
ร่มรื่นมากเจ้าค่ะ
ทุ่งทานตะวัน
ใช่ค่ะ
ก็อยู่กลางกรุงนี่เอง
<laughs> ใช่ค่ะ
ที่ธรรมสถานเรามีพื้นที่อยู่3 ไร่
ค่ะ
ถือว่าใหญ่นะ3 ไร่เนี่ย
ใหญ่ค่ะ
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นสนามเด็กเล่น ส่วนหนึ่งก็เป็นเกษตร อีกส่วนหนึ่งก็เป็น ที่พักผ่อนหย่อนใจของประชาชนทั่วไป
ค่ะ
และยังมีทุ่งทานตะวันเล็กๆ กองฟาง สวนกล้วย
ค่ะ
ให้ได้ชื่นชม
มี
ให้รมณียา
รมณียา มีเป็ดมีไก่ด้วยเจ้าค่ะ
ใช่ฮะ ตอนที่
<laughs>
โควิดมา
ค่ะ
ทางราชการก็อยากจะสนอง แนวพระดำริ สมเด็จพระสังฆราชว่าให้วัดเนี่ยเป็นศูนย์กลาง
ค่ะ
อาหารด้านอาหารให้ชุมชน มีพื้นที่มีอะไรไหมปลูก
ค่ะ
ให้ชุมชนเข้ามาทำเองก็แล้วกัน จะทำอะไรเนี่ยก็วัดก็ ปันพื้นที่ให้
ค่ะ
ทางราชการเข้ามาทำ ทางชุมชนเข้ามาทำ เอาไก่ เอาเห็ด เอาไข่ ปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารสารพัดอย่าง ให้กินได้ เพราะว่าพระก็บิณฑบาตไม่ได้
ค่ะ
โยมก็ออกไปทำงานไม่ได้
ค่ะ
พระก็เลยต้องใส่บาตรโยม
<laughs> ใช่ค่ะ
แทน
<chuckles>
การรับบาตรจากโยม อันนี้ก็เป็นเหมือนกับความรู้สึกที่ดีมาก
ค่ะ
ที่ได้ทำเช่นนี้ เราก็ทำอยู่นี้ ประมาณ 6 เดือน ตอนที่โควิดหนักๆเนี่ย 6 เดือน
ค่ะ
ต้องทำกับข้าววันหนึ่งก็ประมาณ 2,000 กล่อง
ก็ไปแจกโยม
ส่งชุมชน
เจ้าค่ะ
ก็เหมือนกับตอนน้ำท่วมแหละ
ค่ะ
เราก็ทำ 4-5 พันนะ
ค่ะ
ต้มไข่ <laughs> น้ำพริก ข้าวเหนียว
ค่ะ
หมูปิ้งอะไรเงี้ย คนก็เอามาส่งแล้วเราก็ขึ้นรถไปส่ง อันนี้ก็เหมือนกัน ก็เอาไปส่งห้อยตาม ประตูบ้าน
เจ้าค่ะ
ประตูบ้านหนึ่งถ้ามี3คนก็จะเขียนไว้เลยว่า3คนแล้วก็
อา
6กล่อง
ค่ะ
<laughs> 3คน6กล่องอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นที่พึ่งพิง เป็นอปเสนธรรมเหมือนกันนะ
อาค่ะ
ธรรมะที่เป็นเครื่องพึ่งพิงของชีวิต
ค่ะ
พระก็ได้พึ่งพิงโยม โยมก็ได้พึ่งพิงพระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ ได้ทรงแสดงว่าต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน
เจ้าค่ะ
ฉะนั้น วันนี้เราก็เลยต้องคุยกันเรื่อง
พนักพิงชีวิตเจ้าค่ะ
พนักพิงชีวิตเหมือนกับ
เจ้าค่ะ
พนักพิงเก้าอี้
ค่ะแค่ฟังชื่อนะคะโยมก็มีความรู้สึกได้พักนะคะ เหมือนมีแบบเรานั่งเก้าอี้ไม่มีพนักเราก็คือต้องดูแลตัวเองแต่พอมีพนักนี่
<laughs> หลังแข็ง
เรามีที่พักพิงเจ้าค่ะ <chuckles>
มันสำคัญมากนะคำพูดเนี้ย
ใช่ค่ะ
พนักพิงที่พึ่งพิงที่อิงอาศัยพ่อแม่ก็เป็นพนักพิงของลูก
ค่ะ
ครูอาจารย์ก็เป็นพนักพิงของศิษย์ มันเหมือนเก้าอี้กลมๆเก้าอี้กาแฟนึกออกไหมโบราณเนี่ย
ค่ะ
เข้าไปนั่งคล่อมเลยกลมๆอ่ะไม่มีที่พนักพิง
อาค่ะ
มันก็จะมีความรู้สึกว่าดูเหมือนคล่องตัว
ค่ะ
เหมือนเด็กทุกวันเนี้ย ดูเหมือนคล่องตัวนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันจำเป็นนะจะต้องมีที่พึ่งพิง
ค่ะ
ที่พึ่งพิงเหมือนกับพนักพิงของเก้าอี้
เจ้าค่ะ
มันจะทำให้เรามีรากเหง้า
อืม
รากเหง้า ของสังคมรากเหง้าของตระกูลรากเหง้าของชนชาติ
ค่ะ
มันเป็นที่พึ่งพิงที่มีความสำคัญมาก
ค่ะ
ฉะนั้นเราจึงมีสถาบันสำคัญเกิดขึ้นเราเรียกกันว่าชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์
เจ้าค่ะ
ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นพนักพิง ของชีวิตของคนของชุมชนของ
เจ้าค่ะ
คือคำว่าพระราชาหรือพระมหากษัตริย์เนี่ยก็คือเกษตรศัพท์เดียวกันราชาก็แปลว่า ผู้ที่ทำให้คน อุ่นใจอิ่มใจปลื้มใจดีใจภูมิใจ
ค่ะ
คำว่าราชา
เจ้าค่ะ
พ่อเป็น พระราชาของ
ลูก
บ้าน
เจ้าค่ะ
แม่ก็เป็นพระราชินี
ค่ะ <chuckles>
<laughs> แล้วก็ทำให้ลูกให้ชุมชนภูมิใจผู้ใหญ่บ้านกำนันก็ใหญ่ขึ้นมาอีกเขาเรียกว่าหัวหน้า
ค่ะ ค่ะ
คนที่จะเป็นหัวหน้าได้เนี่ย จะต้องเป็นคนที่ทำให้คน ภาคภูมิใจชื่นใจอิ่มใจภูมิใจ
ค่ะ ใจฟูค่ะสมัยนี้ <laughs> ใจฟู
ใจฟูเห็นโอ้คนนี้มาแล้วโอ้ ใจฟู
ค่ะ
เขาเรียกว่าโดนใจหรือดีต่อใจอะไรเงี้ยนะ <laughs> เพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ย มีความสำคัญในฐานะที่เป็นที่พึ่งพิงเป็นพนักพิงของเรา
ค่ะ แต่ละถ้าพูดถึงแต่ละช่วงวัยของมนุษย์เราที่พึ่งพิงมีการมีเปลี่ยนแปลงหรือมีแตกต่างกันไหมเจ้าคะ
มีแตกต่างมี เวลาที่กำหนดเหมือนกัน
ค่ะ
บางทีตอนเด็กๆเราอาจจะ หวังพึ่งพิงพ่อแม่
เจ้าค่ะ
เห็นไหมลูกเราเนี่ยมันเหนียวกระโปรงตลอดเวลา
อาค่ะ
เพราะว่ากลัวแม่ทิ้ง
<chuckles>
<laughs> กลัวแม่ทิ้งมันจะเหนียวอยู่นั่นแหละ ลองคลาดสายตาสิร้องเลย
เออ
กลัวทิ้งกลัวถูกทิ้งมากเลยต้องมีที่พึ่งพิงตลอด
เจ้าค่ะ
แม้แต่ เครื่องนอนเครื่องใช้ใช่ไหม
ค่ะ
ต้องมีกั้นคอกนะ
<chuckles>
กลัวตกกลัวหล่น
ค่ะ
บางทีพ่อแม่ก็นอนทับลูกอะไรเงี้ย
บางครอบครัวนะคะลูกนอนกับพ่อแม่จนสาวจนหนุ่มเลยค่ะติดกันเลยค่ะ
ติดกันเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะบางครอบครัวนะคะ
บางครอบครัว
ค่ะ
เนี่ยเพราะอะไรเพราะว่ามีความรู้สึกแบบ อบอุ่น
ค่ะ
ดีใจ แต่ พอโตขึ้นมา เขาก็อยากจะเป็นตัวของตัวเอง
เจ้าค่ะ
อยากจะ แยกห้องนอนอยากจะไปไหนมาไหนด้วยตัวเองเดินทางเองอะไรเงี้ยเป็นไปได้ไหมเขาก็อยากจะทำเอง เรียกว่าพนักพิงของเขาคือกำลังของเขา
ค่ะ
กำลังกายกำลังใจของเขาเนี่ยมันก็จะเพิ่มมากขึ้นเหมือนนกอยากบิน
ค่ะ อา
เหมือนนกอยากบิน
ค่ะ
ตอนแรกก็พ่อแม่ก็หาอาหารมารออยู่ในรังนะ อย่าไปไหนนะพ่อแม่ก็หาอาหารมาให้แต่ว่าสักพักหนึ่งเนี่ยอยากบินออกไปจิกหนอนเอง
อาค่ะ
<laughs> เนี่ยเขามีความภูมิใจตอนที่เขา
<chuckles>
พึ่งพิงตัวเองได้
ค่ะ มีไหมคะบางคนเขามีความรู้สึกว่าเขาไม่มีที่พึ่งพิงไม่มีที่พักพิงเจ้าค่ะ
มีเลย นี่นะหลวงพ่อจะ เล่าให้ฟังมีน้องเณรรูปหนึ่ง
ค่ะ
ก็ อยู่ต่างจังหวัด พ่อแม่แยกทางกัน
ค่ะ
อยู่กับตา เสร็จแล้วก็เลยไปขอตามาบวชเณรเอาไปส่งไปเรียน ที่สำนักเรียน
เจ้าค่ะ
พอเดือนเมษาปกติเณรเขาก็จะปิด โรงเรียนให้กลับบ้าน
ค่ะ
เพื่อที่จะไปเยี่ยมพ่อแม่
พ่อแม่เจ้าค่ะ
ปู่ย่าตายาย เณรตรงนี้ก็มา พักรอที่นี่แหละจะขึ้นไป เยี่ยม เพื่อนก็ไปหมดเลย ก็เลยถามน้องเณร ไม่กลับไปเยี่ยมบ้านเหรอ หลวงพ่อจะเอาค่ารถให้ เณรตอบว่ายังไง เณรตอบว่าผมมีบ้านจะไปเยี่ยมครับ ผมไม่มีบ้านจะไปเยี่ยมครับ
ค่ะ
อ้าวแล้วยังไงกันน่ะ อ๋อ พ่อแม่ผมแยกทางกันแล้วครับต่างคนต่างแต่งงานใหม่
อืม ค่ะ
ก็ไปอยู่ที่อื่นผมอยู่กับตาอ้าวแล้วไปเยี่ยมตาก็ได้เนี่ย ตอนอยู่ในพรรษาตาเสียชีวิตแล้ว
อ๋อ
ก็เลยไม่มีญาติ
ค่ะ
ความรู้สึกว่าตัวเองไม่มีใครเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่โดดเดี่ยวมากนะ ตัวคนเดียวไม่มีใคร
ค่ะ
กับการที่เรามีทุกอย่าง มีทุกอย่างที่ สมปรารถนาบางคนเนี่ยนะอยู่ท่ามกลางยศถาบรรดาศักดิ์ บริวารแวดล้อม แต่ก็มีความรู้สึกว่า ขาดพนักพิงก็มีนะ
อ๋อค่ะ
เนี่ยที่พึ่งพิงทางใจนี่มันสำคัญมาก
เจ้าค่ะ
ที่พึ่งพิงทางกายเงินทองข้าวของต่างๆมันอาจจะมีมากเยอะแยะมากมายเลย
เจ้าค่ะ
แต่ที่พึ่งพิงทางใจไม่มี ใจยังร้อนใจยังว้าเหวใจยังเหงา
ค่ะ
วังเวง ใจยังขาดที่พึ่งเขาเรียกว่าเสียกำลังใจคนชนิดนี้เราจึงเห็น ประทุษร้าย
อืม
ประทุษร้ายกันประทุษร้ายตนเอง
ค่ะ ค่ะ
เกิดขึ้นอยู่เพราะว่าพนักพิงเนี่ย มันไม่มี
เจ้าค่ะ
ที่พึ่งพิงทางใจไม่มี
ค่ะ ถ้ามองถึงในยุคปัจจุบันนี้เด็กๆบางคนหาที่พึ่งพิงผิดๆก็มีใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ มีเด็กๆเนี่ย ที่พึ่งพิงของเด็กบางทีก็ไปสนุกสนานเพลิดเพลินทดลอง
เจ้าค่ะ ค่ะ
นั่นนี่จนกระทั่งติดงอมแงมก็มี
ค่ะ
แล้วบางครั้งบางทีก็ไปเสพ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย พระองค์จึงตรัสสอนนะเรียกว่าอปเสนธรรมมีอยู่4ข้อด้วยกัน
เจ้าค่ะ
คือการเสพการอดกลั้นการเว้นการบรรเทา
อา
จะต้องรู้4วิธีนี้
เสพอดกลั้น
เว้นบรรเทา
เว้นบรรเทาเสพ
เสพ อดกลั้นเว้นบรรเทา
อดกลั้นเว้นบรรเทา ค่ะเสพต้องเสพยังไงถึงจะถูกเจ้าคะ
นี่เห็นไหมเราจะต้องมีวิธีต้องพิจารณาแล้วจึงเสพ
ค่ะ
พิจารณาแล้วจึงอดกลั้น
ค่ะ
พิจารณาแล้วเว้นพิจารณาแล้วบรรเทา
อ๋อ
เห็นหรือยังว่าทุกอย่างจะต้องมาที่การพิจารณา
เจ้าค่ะ
แล้วเสพอดกลั้นเว้นบรรเทาเนี่ยก็ต้องมาดูว่าอันไหนควรเสพอันไหนควรอดกลั้นอันไหนควรเว้นอันไหนควรบรรเทา
เจ้าค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น อย่างการเสพเนี่ย อาหารเสพเยอะๆเป็นยังไง
อ้วนเจ้าค่ะ
อ้วน
ค่ะเป็นโทษค่ะ
<laughs>
ลมตีค่ะไม่ย่อยค่ะ
ใช่ อ้วน
โอ้
เป็นโทษเอาออกไม่ได้ละทีเนี้ย
ค่ะ
เสื้อผ้าอาภรณ์เครื่องประดับ
โอ้โฮเปลี่ยนใหม่หมดเลยค่ะ
ถ้าเราไม่ ยับยั้งพิจารณาแล้ว ไม่พิจารณาแล้วไปเสพ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โห ค่าใช้จ่ายสูงไหมเต็มบ้านเลยบางคนเนี่ย
สูงมากค่ะ ตอนนี้ออนไลน์ด้วยค่ะ F อย่างเดียวเลยค่ะหลายๆคน <chuckles>
<laughs> ใช่ตอนนี้พิจารณาแล้วเสพโอ้โห
เสพง่ายมากค่ะ
เสพผ่าน
นิ้วเลย <chuckles>
ปลายนิ้วหมดเงินหมดเนื้อหมดตัว
เจ้าค่ะ ค่ะ
บ้าน ที่อยู่อาศัยเครื่องประดับตกแต่งนะบ้านนี่ก็ราคาแพงๆบางคนมีทั่วทุกมุมโลก นะบางคนเนี่ยมีบ้านเยอะนะ
ค่ะ
หลวงพ่อเคยเจอฝรั่งคนหนึ่งเขา มานั่งสมาธิ ไปเจอที่ประเทศอังกฤษ เขาบอกว่า เขามานั่งสมาธิได้7 วันแล้ว
ค่ะ
ตอนแรกมาวันเดียวเห็นพระ ท่านทำอะไรเดินไปเดินมานั่งนิ่งๆนั่งหาอะไร พระก็เลยบอกว่ามาลองดูก็แล้วกัน
<chuckles> ค่ะ
ลองดูได้7 วันเขาอธิษฐาน15 วันเขาบอกว่า ผม บอกได้โดยตรงว่า ผมเส
อืม
พอารมณ์ที่สงบที่เยือกเย็น
ค่ะ
ผมสามารถบรรเทาเห็นไหม
อ๋อ
มันมีคำว่าเสพว่าบรรเทาเว้น
ค่ะ
งดเว้นด้วยนะ บรรเทาความโลภ
อ๋อ
เขาเป็นเจ้าของบริษัทประกันภัยทั่วโลก
ค่ะ
บริษัทใหญ่เลยนะมีครอบครัวมีบ้านมีลูก มีครบทุกอย่างมีทรัพย์สินเงินทองมีบ้านทุกมุมโลก
ค่ะ
เป็นสิบสิบประเทศ
โอ้
เขามีความรู้สึกว่าเมื่อก่อนนี่อยากได้อยากได้อยากได้เพิ่มตอนนี้อยากละอยากบรรเทา
อา อา ค่ะ
อยากลดอยากทิ้งอยากโละ
ค่ะ อืม
เพราะอะไรรู้ไหม
ค่ะ
เขาเสพความสุขผ่านปีติ ไม่ได้เสพความสุขผ่านตา
อ๋อ ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยนั่งเรือยอชต์ไป จิบไวน์ไปเสพความสุขผ่านลิ้น
<chuckles> อาค่ะ
ฟังเพลงไปเสพผ่าน หู
ค่ะ
ผ่านจมูกผ่าน สัมผัส แต่ตอนนี้เขาบอกว่าเขาไม่เอาแล้ว เขาไม่เอาแล้ว
เขามีความอดกลั้นเกิดขึ้นเหรอคะ
เขามีความอดกลั้นเกิดขึ้นต่อสิ่งที่ได้พบได้เห็น
เออเจ้าค่ะ ค่ะ
มันมายั่วมายุ ให้โลภให้หลงให้อะไรเนี่ย มันก็ไม่ทำทำไมถึงไม่ทำ
ค่ะ
เพราะพิจารณาแล้วจึงเสพ พิจารณาแล้วจึงอดกลั้นพิจารณาแล้วจึงเว้น
ค่ะ อืม
พิจารณาแล้วตัดสินใจ เสพ บรรเทา เพราะฉะนั้นหลายเรื่องนะหนูนาที่มนุษย์เราเนี่ยหลงประเด็น ทำให้เรา มีบ้านรกไหม รกบ้านและไม่ได้ใช้อะไรหรอกใน
รก ใช่ค่ะเข้าห้องแล้วก็นอนตื่นมาออกไปทำงาน
บ้านนะ <laughs> ไปทำงาน
<chuckles>
แล้วก็รถราก็รก
ค่ะ
ห้องนอนก็รก
ค่ะ
ห้องนั่งเล่นก็รก
ค่ะ
บ้านไม่ได้เป็นบ้านจัดบ้านไม่เป็น
อืมเจ้าค่ะ
ของที่นั่งเอาของไปวาง
อา อาโซฟามีไว้วางของค่ะ
ที่ เอาไว้วางของ
เครื่องออกกำลังกายไว้ตากผ้าค่ะ
เอาไว้ตากผ้า
<laughs> เมื่อก่อนเขาซื้อกันมาตากผ้าเนี่ย
ก็แซวกันใช่ไหมฮะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเรามาพิจารณาดูให้ดีเราก็จะเห็นว่า หลักการ4อย่างนี้
ค่ะ
คือจะต้องพิจารณาก่อนพิจารณาแล้ว
ค่ะ
จึงเสพ จึงอดกลั้น
ค่ะ
จึงเว้นจึงบรรเทาเนี่ยมันจะทำให้ทุกอย่างมันเข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
ในชีวิตของเราเนี่ยเป็นปราการด่านสำคัญ เสพอดกลั้นเนี่ยเป็นการป้องกัน
ค่ะ
เสพอดกลั้นเนี่ยเว้นบรรเทาเนี่ยเป็นการละ
ค่ะ
ลดละใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ลดละเว้นก่อนเอาไว้ก่อนนะ
อาๆค่ะ
คนจะเอานี่มาให้เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> บรรเทาไอ้ที่มีอยู่ก็บรรเทาสละออก
อา สละบรรเทาคือการสละออกไปใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ฮะบรรเทาคือการไม่ทำให้มันหนัก
อา ค่ะ
เกินกำลังของเรา
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น เราพิจารณาดูว่าเราจะขึ้นภูกระดึง เราจะขึ้นดอยอินทนนท์
<chuckles> ค่ะ
ใช่ไหมของหนักของอะไรเนี่ยเราก็ต้องเว้น
อาเอาไปเท่าที่จำเป็น
อันไหน ที่จำเป็น
เจ้าค่ะ
อันไหนที่ ควรเว้นได้เราเว้น
ค่ะ
ควรบรรเทาได้เราก็บรรเทา
ค่ะ
เช่นอารมณ์ ความเร็ว
ค่ะ
เราค่อยๆไปได้ไหม บางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าฉันกำลังดี
อา <chuckles>
ฉันแข็งแรง
ค่ะ
เป็นไงล่ะนักศึกษาวิ่งขึ้นดอยสุเทพ <laughs> รับน้องใหม่ที่เชียงใหม่
<chuckles>
<laughs> ใช่ไหม
<chuckles> ค่ะ
สู้คนแก่ไม่ได้
ค่ะใช่
เพราะอะไรเพราะคนแก่เป็นเต่า
อืมค่อยๆไป
ค่อยๆไป
ค่ะ
ในชีวิตของเราก็เช่นเดียวกัน
เจ้าค่ะ
ให้รู้จักคำสามคำนี้
ค่ะ
เสพ อดกลั้น เว้น
เว้น
บรรเทา
ค่ะ
แต่ว่าจะต้องพิจารณาก่อน
ค่ะ
ใคร่ครวญก่อน
ทีนี้ถ้าเกิดเราจะใช้ชีวิตให้ถูกต้องแล้วก็ ให้มีความสุขท่านเจ้าคุณขาเราจำเป็นจะต้องมีทั้ง4ข้อรวมอยู่ด้วยกันไหมคะหรือว่า2ข้อก็ได้3ข้อก็ได้
ข้อเดียวยังได้เลย
ได้ใช่ไหมเจ้าคะ
ข้อเดียวยังได้เลย
ค่อยๆเริ่มใช่ไหมเจ้าคะ
ข้อเดียวยังได้เลยเพราะว่า สมมติว่าหนูนาอยาก ลดน้ำหนัก
เจ้าค่ะ
พิจารณาแล้วจึงเสพ
อาเสพน้อยลง
เสพน้อยลงเสพคำว่าเสพในที่นี้ก็คือ
<chuckles> ค่ะ
ทานอาหารเสร็จแล้วเราก็อันไหนควรเว้น
อา
อันไหนควรบรรเทา
เจ้าค่ะ
อันไหนควรอดกลั้น อยากกินไม่กินอยากดื่มไม่ดื่มอยากไปไม่ไปอยากทำไม่ทำ
อา
อดกลั้น
ค่ะ
อยู่ที่ใจละ
ค่ะ
สี่อย่างนี้มันมาด้วยกัน
อ๋อ
มันมาพร้อมกัน
เราเริ่มให้ได้ก่อน
อันเดียว
<chuckles> เราเริ่มให้ได้
เริ่มอันเดียว
เริ่มอันเดียวให้ได้ก่อนอา
ให้ได้ก่อนแล้วมันจะมาเอง
เจ้าค่ะ ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น หนูนาบอกโหบ้านรกจังเลย
อา
ขอโละหน่อยได้ไหมเนี่ยรองเท้ากี่คู่เนี่ย
ค่ะ
เสื้อผ้าอาภรณ์เปิดตู้แล้วเต็มเลย
อาใช่ค่ะ
ขอโละหน่อยได้ไหม
ค่ะ
โละ การโละเนี่ย เว้นจากการซื้อนะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะเว้นจากการเสพ <chuckles>
<laughs> เว้นจากการเสพ
เสพคือซื้อจ้ะ
คือซื้อ
ค่ะ
เช่นเราไปโอ้ยสวยจังเลยบางคนเนี่ยเข้าร้านเนี่ยเข้าห้างเนี่ยซื้อทุกวัน
ค่ะ
ที่เข้า
จริงๆเข้าไปนี่ไม่ได้ตั้งใจซื้อนะเจ้าค่ะผู้หญิงอะค่ะแต่พอไปถึงแล้วเนี่ยเต็มมือเลยค่ะออกจากห้าง
อ้าว ทำไมอ่ะ ยั่วยวน
ยั่วยวนเจ้าค่ะ <laughs> เหมือนเป็นกิเลส
<laughs> เดี๋ยวนี้มันซื้อง่ายนะมันดูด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 
ใช่ <chuckles>
แล้วบางครั้งบางทีเนี่ย หลายคนโทรศัพท์มาบอก ท่านเจ้าคุณมีรถไหม
ค่ะ
มารับไอ้นั่นมารับไอ้นี่มารับเฟอร์นิเจอร์มารับอะไร
อ๋อของบริจาคเหรอเจ้าคะ
ของบริจาคหน่อย
ค่ะ
อาตมาก็บอกว่าโอ้ยโยม เต็มวัดแล้ว
<chuckles>
บริษัทห้างร้านบางทีเขาก็ โละนะ
ค่ะ
ต้องเอา6 ล้อไปขนเขาโละทิ้ง
ค่ะ
เห็นไหม ฉะนั้นบางทีเนี่ย ของที่มีความจำเป็น ที่เราคิดว่ามันจะต้องงดเว้นต้องเสพต้องบรรเทาเนี่ยมันมีอยู่รอบตัวเราเลย
เจ้าค่ะ
มันมีอยู่รอบตัวเรา
ค่ะ
ที่เราเอง คาดไม่ถึง
ค่ะ
ไม่ได้ใส่ใจเดินไปไม่เห็นงานในที่สุดก็เลยทำให้เป็นคน ตาถั่ว
อืม
ตาถั่วคือมองไม่เห็นว่าจะทำอะไร
เจ้าค่ะ ท่านเจ้าคุณถึงบอกว่าเราต้องพิจารณาก่อน
พิจารณาก่อน
ค่ะ
หลวงพ่อเคยไปที่ประเทศ ญี่ปุ่นเนี่ยมีรถ เล็กๆสำหรับนั่ง
ค่ะ
เป็นรถไถ
ค่ะ
พรวนดิน พรวนดินพรวนดิน ทุกตารางนิ้วของญี่ปุ่นจะไม่มีคำว่ารกหญ้า
อา
หญ้ารกไม่มีเลยนะ
ค่ะ
ทุกตารางนิ้วหญ้าขึ้นหญ้ารกหญ้าอะไรหรือว่าเป็นสูงปุ่มปุ่มปั๊มปั๊มเนี่ย ไม่มี
ค่ะ
เพราะอะไรเพราะเขาปลูก ปรับปรุงดินแล้วก็ปลูก แค่นี้ก็ปลูกนะแค่นี้กระถางแค่นี้ปลูกหมดเลย
อืม ค่ะ
ที่ดินเขาไม่ค่อยจะมีไง
ค่ะ
เขาก็จะปลูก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 เขาไม่ ละทิ้ง เว้นที่ดินทิ้งเอาไว้โดยที่ไม่เกิดประโยชน์
อืมค่ะ
นั่นแปลว่าอะไรเขารู้จักว่าพิจารณาแล้วอันไหนควรเสพ
ค่ะ
ควรอดกลั้นควรเว้นควรบรรเทาควรพัฒนาควรสร้างสรรค์
เจ้าค่ะ
ควรทำให้มันเกิดประโยชน์ขึ้นมา
อืมเจ้าค่ะ
นี่เห็นไหม
เรียกว่าแสดงว่าเราต้องเริ่มทำจากบ้านเราก่อน
จากบ้านเราก่อน
ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
เริ่มจากบ้านเราแล้วเราก็กระจายไปเรื่อยๆไปชุมชนไป
การพึ่งตนเองเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดเป็นพนักพิงเป็นอปเสนธรรมที่ดีที่สุด
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือ การพึ่งตนเองอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนเนี่ย เราทั้งหลายมีตนเป็นที่พึ่งเนี่ยอัตตาหิตโนนาโถโกหินาโถปโรสิยา ตนและเป็นที่พึ่งของตนคนอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้
ค่ะ
คำพูดคำนี้มันเป็นอปเสนธรรมในตัวหมายความว่า ฝึกฝน
ค่ะ
การพึ่งตนเองคือการฝึกฝนเมื่อเราฝึกฝน เราแข็งแรง
ค่ะ
เราพึ่งตนเองได้คนอื่นมาพึ่งเรา
ค่ะ
นั่นแหละถึงจะเรียกว่าอปเสนธรรม
อ๋อ
เราเป็นพนักพิงให้คนอื่น
เจ้าค่ะ อันนี้วิธีการสร้างพนักพิงให้คนอื่น
ใช่
คือทำตัวเองให้แข็งแรงก่อน
มันจะมี
ก่อนที่จะไปช่วยใครได้
ใช่ฮะมันจะมีปัญหาตรงที่ว่าบางคนหวังพึ่ง
อ๋อ ค่ะ
แต่ไม่มีใครให้พึ่งก็เสียใจ
ค่ะ อืม
เปลี่ยนใหม่ซะ เราไม่ต้องไปหวังพึ่งใคร
พึ่งตัวเองก่อน
คิดใหม่
ค่ะ
คิดนะเราต้องพึ่งตนเองและให้คนอื่นมาพึ่ง
ค่ะ
เป็นพนักพิงให้ตัวเองพิงและ
ให้คนอื่นมาพิงด้วย
ให้คนอื่นพิงด้วย
ถ้าเกิดว่าหลายๆคนคนสี่คนหลังพิงกันหมดเลย ถือว่ามันเป็นพลังที่ใหญ่เลยนะเจ้าคะ
โอ้ที่ยิ่งใหญ่มาก
ใช่ไหมคะทุกคนมีพนักที่แข็งแรงแล้วก็
ใช่ฮะ
มาอยู่รวมกัน
ใช่
อ๋อ นี่ค่ะก็
คิดอย่างนี้แล้ว
ค่ะ
ทำให้เรา ไม่ประมาท
เจ้าค่ะ
ทำให้เรา ฮึดขึ้นมาจะไม่มีคำว่าเสียใจ
ค่ะ
ไม่มีคำว่าท้อใจ
ค่ะ
ไม่มีคำว่าน้อยอกน้อยใจทำไมเขาไม่ให้เราพึ่งพิงไปหวังพึ่งแล้วท่านไม่อย่างนั้นท่านไม่อย่างนี้
อา ค่ะ
แต่เราฮึดขึ้นมาว่า เราไม่ต้องไปพึ่งพิงผู้ใหญ่แต่ให้ผู้ใหญ่มาพึ่งพิงเรา
ค่ะ แล้วมันจะเกิดใจฟูเจ้าค่ะ
โอ้โหนี่คำเนี้ย <laughs> มันจะปราบปลื้มปีติยินดีขึ้นมาว่าแล้วผู้ใหญ่ก็ดีใจที่ลูกน้องหรือลูกหลานเนี่ยพ่อแม่เห็นลูกเห็นหลานเนี่ย
ฟูมากเลย <laughs> ค่ะ ค่ะ อา
หนึ่งพึ่งตัวเองได้
ค่ะ
สองท่านได้วางมือได้เขาเรียกว่านอนตายตาหลับ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เอาละทายาทเนี่ยคือพนักพิงของพ่อแม่
อืม
ปู่ย่าตายาย
ค่ะ
ประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ย เราตอนแรกเด็กๆใช่ไหม
ค่ะ
เราก็พึ่งพิง
พ่อแม่ค่ะ
พ่อแม่ประเทศชาติบ้านเมือง
ค่ะ
ต่อมาเราโตขึ้นมาเนี่ยเราเป็นผู้นำ ประเทศชาติบ้านเมืองพึ่งพิงเรานะ
ค่ะ เพราะเราต้องดูแลชาติ
เราต้องดูแล
ค่ะ
เราเป็นข้าราชการเราเป็นนักการเมืองเราเป็นผู้บริหารประเทศ ต่อไปนี้ ประเทศชาติพึ่งพาอาศัยมันสมองของเรานะ
ค่ะ
เนี่ยเห็นไหมมันเป็นพนักพิงของกันและกันอย่างเงี้ย มันถึงจะเรียกว่า ประสบความสำเร็จ
ค่ะอย่างที่ท่านเจ้าคุณเคยพูดมานานหลายปีซึ่งโยมก็ จำไว้ตลอดแล้วก็เข้าใจในคำคำนี้ก็คือการคืนกำไรให้แผ่นดินเหมือนเรามาเป็นที่พึ่งพิงให้กับแผ่นดินได้ด้วยใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ฮะ ใช่ ใช่ฮะ
ค่ะเพราะว่าเชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนพอฟังท่านเจ้าคุณพูดถึงพนักพิงของชีวิต กลับมามองตัวเองค่ะโอ้ฉันก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันฉันก็ทำได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นช่วยๆกันทำนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ถือว่าเป็นกำลังที่ดีให้กับชาติศาสนาแล้วก็พระมหากษัตริย์ค่ะก็มาในช่วงท้ายของรายการแล้วเจ้าค่ะอยากให้ท่านเจ้าคุณได้ให้ข้อธรรมข้อคิดแล้วก็บทสรุปในวันนี้เจ้าค่ะ
ท่านสาธุชนทั้งหลายก็คงจะ มองเห็นแล้วว่า เก้าอี้ที่มีพนักพิงกับเก้าอี้ที่ไม่มีพนักพิงเนี่ย มีความสำคัญต่างกันอย่างไร คนที่ มีที่พึ่งพิงและเป็นที่พึ่งพิงของคน ก็มีความสำคัญ แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องสร้างก็คืออย่าคิดหวังพึ่งคนอื่นจนลืมพึ่งตนเอง สองเมื่อพึ่งตนเองได้แล้วก็ขอให้เป็นที่พึ่งของคนอื่นด้วย เป็นพนักพิงที่มั่นคงของคนทั้งหลายต่อไป นั่นคือเป็นที่พึ่งของตนเองของครอบครัววงศกุล ของประเทศชาติเราพึ่งชาติชาติพึ่งเราขอเจริญพร
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ